คือเรื่องนี้คืออย่างนี้
ครับ
ย้อนกลับไปในคาบวิทยาศาสตร์ ไอ้เวทมันบอกว่า มึงจะทำอะไรของมึงไปมึงอยากไปไหนก็เรื่องของมึง ผมเลยคิดว่า
โอ้ น่ากลัวนะน่ากลัวนะ
ด้วยความว่าอย่างนั้นใช่ไหมผมเลยคิดว่าเออก็กูอยากไปทำอะไรของกูก็ได้งั้นกูเลยไปหลังตึกศิลป์ พอเรียนวิทย์เสร็จผมเลยเดินไปข้างล่าง โดยไม่บอกแต่ตอนแรกก็มันมีคนคนหนึ่ง
อุ้ยน่ากลัวนะน่ากลัวนะ
ยังไม่ไปไหนเลยแล้วมันมีคนหนึ่งเชิญผมไปน้องก้าวสั้น มันพาผมไปโรงอาหาร แล้วมันบอกว่ามึงรอตรงนี้นะเดี๋ยวกูกลับมาแล้วจังหวะนั้นน้องเวทก็เดินมา
อุ้ย น่ากลัวนะน่ากลัวน่ากลัวมาก
เกี่ยวอะไร น้องเวทได้เดินมาแล้วบอกว่า มึงไม่รอกูเหรอ กูเลยบอกว่า เอ้าก็มึงมาช้าไง หลังจากนั้นไอ้เวทก็ไปซื้อน้ำจังหวะนั้นกูเลยวิ่งไง
มีแล้วเหรอฮะ ฮะ
รอเหี้ยอะไรอ่ะ
เหรอ
เลยวิ่งออกหลังโรงอาหารเพื่อไปหาจระเข้
โอ้โห เข้าตาครับเนี่ย
แล้วเจอแต่ดันว่าเจอตัวเงินตัวทองตัวบักเอก สู้กับงูอยู่ข้างหลัง เห็นมันกำลังต่อสู้อย่างเมามันอีกตัวหนึ่งกัดอีกตัวหนึ่งเลื้อยแม่งกัดฉกกันอ้าว คราวนี้แหละกูจะไปไงวะไม่ขวางหน้ากูเลยกูเลยคิดว่า ก็เดินข้ามมันเลย เลยเดินไป ปรากฏว่าแม่งก็ไปลงน้ำแล้วแม่งก็สู้กันในน้ำต่อ
โอ้
กูเลยโอ้เดินสนุก
โหดร้ายนะโหดร้ายนะ
หลัง
ไงต่อครับ
จากนั้นนะครับผมก็เดินไป
ได้
ไปถึงตรงสวนสุขภาพ ไปออกกำลังกายสักพักมันมีคนคนหนึ่งเดินมา ใส่แมสสีดำ ผมดีเจนุ้ย เดินมา
อุ้ยน่ากลัวนะน่ากลัวมากใครอ่ะ
แม่งชี้หน้ากูด้วย และแม่งก็ตอบแชทใครไม่รู้กูไม่รู้เหมือนกัน
เออ
แล้วหลังจากนั้นมันกำลังเดินมา ใกล้เข้ามาใกล้เข้ามากูเลยหยิบกระเป๋าวิ่งหนีแม่งเลย
ผมเป็นใครจะบอกถ้าคุณสังเกตตรงต้นไม้ดีจะ
น่ากลัวนะน่ากลัวน่ากลัว
จะมีอะไร
มีคนใส่แมสสีเนื้อเดินอยู่ด้านหลังต้นไม้
มาก
จริงเหรอ
แอบอยู่ด้านหลังต้นไม้
ใครอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เออใคร ไม่รู้เลยไม่รู้เลย
อ๋อ ก็เห็นอยู่
ก็เลยใครวะใครวะเฮ้ยไม่รู้เลยว่ะไอ้เหี้ยใครวะ
แล้วแม่งก็ทำอะไรสักอย่างหลังจากนั้นผมก็ไม่ได้มองต่อผมหยิบกระเป๋าผมเลยวิ่งไปหลังจากนั้นผมได้เดินไปตรงแนวเห็นรุ่นพี่กำลังสวีทกันอยู่กูรีบวิ่งออกมาเลย หลังจากนั้นผจญภัยของผมก็เดินต่อไป กำลังไปกูถามว่ามึงไม่เรียนเหรอไปเรียนไป ผมบอกครูว่าขอบคุณขวา หลังจากนั้นผมได้เดินต่อไป แล้วผมกำลังคิดว่ากูไปไหนดีวะกูไม่มีทางเลยกูเลยไปเดินไปโรงอาหารเจอกับน้องเอ๋กำลังเฝ้าอยู่ น้องคนนั้นกำลังบอกว่า เอ๊ะมึงไปไหนวะถามเองไม่เป็น
ก็กูนี่แหละแค่พิธีกรไหนสัตว์ แต่กูเต็มมาจากสายเลย
ต่อมากูถามว่ามึงจะไปกับกูหรือเปล่า น้องเอ๋บอกว่าไปไหน
เออกูรู้
ผมเลยบอกว่า ไปดูเขาเตะบอลกันไหมอิดบอกว่ากูไม่ไป
มันมึงทำเหี้ยของไอ้แบทแมน
กูกลัวโดนอัดหน้า
กูเลยลอยเลย
หลังจากนั้นผมก็เลยเดินต่อไปไปสนามใหญ่ ที่กว้างขวาง
โอ้แบทแมนครับเนี่ยน่ากลัวนะน่ากลัวโอ้
หลังจากนั้น ผมก็ได้เจอกับบางสิ่งห้องเรากำลังเล่นบอลอยู่
เออกลัว
ผมเลยเดินกับโอโซน
โอ
โอโซนบอก
้
ต่อคืออย่างนี้ต่อ หลังจากนั้นผมก็ได้เตะบอลแล้วมีความสุขในระหว่างนั้น จู่ๆมันมีเด็กคนหนึ่ง มาจากห้องหนึ่ง ห้องหนึ่งไม่ใช่ห้องหนึ่งหมายถึงว่า เป็นห้องของครูทัชชัยคำใหญ่
ใช่ครับ
มีเด็กมาเล่นบอล มาแย่งสนาม กวนตีนใส่ โชว์นิ้วกลางอันนี้กูหยอกเล่น
โอ้โห
รวมจริงนั้นห้องเราก็เจรจาบอกว่ามึง
มึงออกไปไกลดิเฮีย
กูนี่ที่สนามกูเว้ย มึงไม่มีสิทธิ์
เฮ้ยกูมึงอ่ะมึงห้องไหนมึงห้องไหน นี่เห็นกูสัตว์
หลังจากที่เจรจาห้องเราพ่ายแพ้กับเด็ก เลยเราเลยรีบวิ่งกลับบ้านนะ
โอ้มึงน่ะมันโง่จริงเลยเฮีย
หลังจากนั้นก่อนที่ผมจะไปโรงอาหารผมได้ผจญภัยอีกที่หนึ่ง
แพ้เด็กไอ้สัตว์
ตรงบ้านครู ผมได้ไปเดินตรงแถวบ้านครู
แล้วเห็นไอ้เติ้ลกับไอ้ก้าว
ผมเห็นไตเติ้ลกับก้าวเดินจูงมือกันอยู่
กูเห็น สวีทกันเลยสวีท
ไม่รู้ทำเหี้ยอะไรกันไม่รู้ แต่ที่เห็นในมือนี่ไม่เล่นยาก็บอลส์
<laughs> นะก็
ต่อมาผมก็เลยเดินต่อไป จนถึง แถวเกษตร ผมเจอคุณครูคุยกัน แต่ผมเห็นเขาขายของ
โอ้
ผมเลยรีบไปซื้อแพ็คละ10
ขาย
บาท
อ๋อ
อ๋อไอ้ดิวโดนั่นน่ะนะ
ขายแพงขึ้น หยอกเล่น3แท่ง10 บาทเอง
อ๋อ
ซื้อได้แล้วที่หลัง
ปฏิบัติการสอง
บอลเซอร์บาดิวโด
สปอนเซอร์ครับ อะไรวะสปอนเซอร์อะไรดี แท่งดิวโดแล้วกัน อร่อยนะ
ผมเคยแดก
แล้วต่อไปผมก็เลยเดินไปโรงอาหาร ผมเจอกับคนคนหนึ่งมันถามกูมาเลยว่ามึงไปไหนมา มึงหนีกูทำไม แล้วหลังบอกว่ากูก็ไม่ได้ไปไหนกูก็เห็นคนแปลกหน้าไอ้เหี้ยมันก็อย่างกับผี กูก็เลยวิ่งอีกสัตว์นี่ใครวะ
มันเป็นครัวอะไรอ่ะไอ้เหี้ย เขากำลังเล่นอยู่ไอ้สัตว์
และหลังจากนั้น story part 1จบไป
โอ้ อันนี้ไม่นิดหน่อยนะครับคุณใต้
อะไร
ไม่นิดหน่อยนะครับนี่แบบน่ากลัวมากเลยผม ดูดิโอ้แบบ
แต่ว่าเราต้องติดตามภาคที่2ต่อไป
ขนลุกเลยเหี้ย
คุณเอจิตสัมผัส
อย่าตามมาสอง
ดูกัน
อ๋อ
ติดตามครับ
ปัญญาอ่อนนะครับทำเรื่องปัญญาอ่อน
เรียบร้อย story จบแล้ว